สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 5 เดือน 4 2563 ค่ะ J Money gold วันนี้ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของลอตโต้ VIP ให้อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสูตรปัก10ล่างเนาะก็คือล่างรูดหน้านั่นเองนะคะ ก็เห็นว่ากำลังเดินอยู่นะคะ สูตรนี้ก็เลยนำสูตรมายกตัวอย่างแบ่งปันให้นะคะสำหรับวันนี้เนาะวิธีคำนวณนะคะ เราจะเอาหลักร้อยนะคะ บวก 4 ได้เด่นตัวที่ 1 นะคะ นับต่อไปอีก 4 ก็จะเป็นเด่นทั้งหมด 5 ตัวนะคะนำไปเล่นล่างรูดหน้านะคะ ก็จะได้หลักปัก10ล่างนั่นเองเนาะก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ 29 นะคะ จนถึงรอบที่ 39 นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ มาดูว่าตัวอย่างจะเป็นยังไงนะคะ วิธีคำนวณเนาะเราจะเอาหลักร้อยนะคะก็คือ 4 นะคะ บวก 4 คงที่นะคะ ได้เท่ากับ 8 เนาะก็จะเป็นเด่นตัวที่ 1 นะคะ นับต่อไปอีก 4 เป็น 9 0 1 2 นะคะ ทั้งหมด 5 ตัว ทุนก็จะอยู่ที่ 50 นะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 40 เนาะนำไปเล่นล่างรูดหน้านะคะ ก็คือจะได้หลักปัก 10 ล่างนั่นเองนะคะ ผลของรอบที่ 30 นะคะล่างออก 18 นะคะ ก็คือ 1 มานะคะ หลัก 10 ล่างนะคะกำไร 40 เนาะอันนี้คือตัวละ 1 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีทุนเยอะก็สามารถที่จะเล่นเยอะได้เนาะ อันนี้แอดแค่ยกตัวอย่างนะคะ ให้ดูกัน มาดูรอบที่ 30 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 1 นะคะ บวก 4 คงที่นะคะ ได้เท่ากับ 5 นับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 6 7 8 9 นะคะ ผลของรอบที่ 31 นะคะ ล่างออก 51 นะคะ ก็คือ 5 มาเนาะ หลัก 10 ล่างนะคำนวณต่อรอบที่ 31 หลักร้อยก็คือ 0 บวก 4 คงที่นะคะ ได้เท่ากับ 4 นับต่อไปอีก 4 เป็น 5 6 7 8 ผลของรอบที่ 32 ล่างออก 57 นะคะ ก็คือ 5 มา 10 ล่างกำไร 40 คำนวณรอบที่ 32 หลักร้อยก็คือ 8 บวก 4 คงที่นะคะ ได้เท่ากับ 12 เอา 2 ตัวท้ายนับต่อไปอีก 4 เป็น 3 4 5 6 ผลของรอบที่ 33 นะคะ ล่างออก 60 นะคะ ก็คือ 6 มาเนาะคำนวณต่อรอบที่ 33 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 1 นะคะ บวก 4 คงที่ ได้เท่ากับ 5 นับต่อไปอีก 4 เป็น 6 7 8 9 นะคะ ผลของรอบที่ 34 นะคะ ล่างออก 5 6 นะคะ ก็คือ 5 มาเนาะคำนวณต่อรอบที่ 34 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 2 บวก 4 คงที่ได้เท่ากับ 6 นับต่อไปอีก 4 เป็น 7 8 9 0 ผลของรอบที่ 35 ล่างออก 83 ก็คือ 8 มาหลัก 10 ล่างนะคะ คำนวณต่อรอบที่ 35 หลักร้อยก็คือ 8 บวก 4 คงที่นะคะ ได้เท่ากับ 12 นับต่อไปอีก 4 เป็น 3 4 5 6 ผลของรอบที่ 36 นะคะ ล่างออก 6 4 เนาะก็คือ 6 มานะคะ กำไร 40 คำนวณต่อรอบที่ 36 หลักร้อยก็คือ 8 บวก 4 คงที่ได้เท่ากับ 12 นับต่อไปอีก 4 เป็น 3 4 5 6 ผลของรอบที่ 37 ล่างออก 6 8 นะคะ ก็คือ 6 มาเนาะ คำนวณต่อรอบที่ 37 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 5 บวก 4 คงที่ได้เท่ากับ 9 0 1 2 3 ผลของรอบที่ 38 นะคะ ล่างออก 2 1 นะคะ ก็คือ 2 มาเนาะกำไร 40 นะคะ คำนวณต่อรอบที่ 38 หลักร้อยก็คือ 3 บวก 4 คงที่นะคะ ได้เท่ากับ 7 นับต่อไปอีก 4 เป็น 8 9 0 1 นะคะ ผลของรอบที่ 39 ล่างออก 06 เนาะก็คือ 0 มานะคะกำไร 40 จะเห็นว่า สูตรนี้เลขเดินดีมากเลยนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างสูตรมาให้ดูกันนะคะ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องตามเนาะ อันนี้เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะเดินต่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลขมันเดินยาวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะหลุดแล้วเนาะ ไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะคะ อันนี้คือนำสูตรมาอัปเดตให้ดูเนาะว่าคิดยังไงนะคะ บางทีหรือไม่ก็บางช่วงนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นหลัก 10 บน หรือว่าหน่วยบน หรือว่าหน่วยล่างก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ อย่างเมื่อคืนนี้มันก็จะมาหลัก 10 บนเนาะเป็นช่วงนะคะ มันก็จะเดินประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนสูตรนะคะ อันนี้ก็คืออัปเดตสูตรให้ดูกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าวันไหนอาจจะเป็นไม่ใช่เลข4นะคะอาจจะเป็นเลข 6 เลข 7 ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะอันนี้สำหรับวันนี้ก็คือจะเป็นเลข 4 นะคะ บางวันก็อาจจะบวกหน่วยล่างนะคะ4บวกหน่วยล่างได้หลักไหน อันนี้เราก็ต้องลองสังเกตดูนะคะ วิธีการคำนวณของสูตรเนาะยกตัวอย่างมาให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นแนวทางให้นะคะ ค่ะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ